นี่ไปไหนนี่ อยู่ไหนนี่เจ๊ เพิ่งใจรอนี่ เนาะ ลายปุ่นกะ ลายปุ่นกะ
นี่ก่อนเดินไปไรนี่กัน
อ๋อ ตอนนี้อยู่ที่ ตลาดเต็กคาอยู่ฝั่งตลาดอินเดียนะคะ ดอกไม้สวยสวยด้วย เหมือนดอกเสลียมเลยดอก ใบมะม่วงเข้ามาทำอะไร
มันเอาไปไหว้
สวยเนาะ
เนี่ยลูกซอน
ตอนนี้อยู่ฝั่งตลาดอินเดียค่ะ กล้วย ใบมะรุมเขาเอาไว้แกงกับอะไรไม่รู้
เนี่ย
โอ้อันนี้ก็นั่นเกี่ยวบักขามป้อม คนอินเดียก็กินเหมือนเรานะ เนาะ องุ่นนะ มะม่วงอินเดีย ดอกไม้สวยๆค่ะ
นี่ค่ะกับอันนี้ก็ออกเดินนี่ไปพุ่น
ไปไหนก็ไปก็พอโอ้แต่มันขายของอินเดียทั้งนั้นเนาะ
นี่ถึงละ
เข้าไปทางไหนเพิ่นเฮาจะได้ยังอย่างซื้ออย่าง ดอกไม้ดอกดาวเรืองนะงามงาม งามงาม เอาพัดเจ้ เอาพัดเอาลวกกันนะรีบนะบัดทั่วเจ้เจ้บัดทั่วดินเนี่ยแต่แล้วน้องไปต้มอ่ะ ทั่วดิสงเนี่ยเอาไปต้มคนเดียวล้ำมันตายยังมันเฮาเนาะ
พอดีดิบๆหน่อยไม่ไหม
บอกเขาต้องใส่เอา ดอกดาวเรือง คูหาโอ้มะนาว กองตะปูเตาดอยเนี่ยด้วย มะเขือเปราะ โอ้มะเขือนี่มะแข้งก็มีนั่นน่ะ
ยังไม่ได้ก็
ถั่วแปบ คนอินเดียก็กินเหมือนกับเรานะ ดอกไม้ ดอกบัวก็มีค่ะ มะนาวเขาเอาไปทำอะไร ทำไมมันเยอะจังมะนาวนะ เขาเอาไหว้เหรอ เจ๊มะนาวมันเยอะแยะนั่นเขาเอาไปให้หยังเอาไหว้กะ ฮะ อ๋อ สิ้นผ้าถุง สลงชุดอินเดียสวยไหม ดูดิ ชุดอินเดีย คนอินเดียสวยๆ ทอง
ลายพูดไปก่อน
ไปไหน
ลายนี่ไป
จะไปก็เดินนะถ้ายังไม่รีบก็ เจสลีเบื่อหรือยัง นี่เขาเรียก Little India นะชุดอินเดีย
น้องถ้าอย่างนี้ก็เอาไปเนาะไปบุกกินท่านาเด็ก ข้ามหัวตังมันไปกับแม่นนะตี
บุกิดอ่ะไปย่างก็ได้รู้เขาจะได้หิ้วนักอย่างหรอ โอ้ผักมันลุม คนอินเดีย
น้องว่านี่ว่าหยัง
โอ้โห โอ้มะม่วงนี่เหรอเจ๊ มะม่วงนี่
นั่งอ่ะ
โอ้ไปเก็บมาวันนั้นนี่ ไปเลิกคิดเตอ
เนี่ยไปอันนี้กันน้อยเนี่ยก็ได้กันน้อยมา
เดียวบ้านเปิ้นกาดอินเดียไม่ไปเลยเจ๊ คนอินเดียกินเหมือนบ้านเราเลยเนาะ
ของบ้านปีก็มี
มาลากินนก
ได้หันกันได้คนนี้ก็จะเอา
มะนาวแครอท ถั่วแปบถั่วแปบนี่พันเล็ก อ๋อนี่ไงใหญ่ ถั่วแปบ แต่ที่บ้านก็มีไม่เป็นไร
อ๋อนี่เปล่า
หยวกแล้วเลยเจ๊ โอ้บ่เปล่าเด้อ หยวก
เนี่ยเตียวนะเนี่ยยุ่งยาก
ดอกไม้ โอ้นี่อันนี้มันผักเสลียมก็เจ๊ นั่นก็ โอ้ดอกไม้สวยๆไหนโอ้แต่โอ้
ดอกสะบันงา ที่ซื้อลูกบ้านมาปลูกกันเนาะ ถ้าหำมาเนาะหำน้อยเอามาเก้าน้อยๆมาปลูกนะ
นี่แล้วนี่ แล้วเขาเอาไปใบกะเพราเนี่ยเขาเอาไปไหว้
ถ้าตอนนี้มันคือว่าเอาเขาเด็ดยอดมัน
ดอกไม้นี่ เขาเอาไปนี่ โอ้ชุดอินเดียสวยๆทั้งนั้นเลย สองสาวนี่จะซื้อชุดอินเดียมั้ง
โอ้พอดอกสะบานนั่นเนาะ เจ้าน้อยตีนกับมีถ้าดอกเอาก็
นั่นเนาะ เจ๊เขาพ่อเจ๊ โอ้ถ้าวันนี้นี่คนถ้าจะเดินหนักขนาดเนาะ โอ้
ตอนที่อันเป็นมีงานปีใหม่นั่นทำให้น้องของเต็มแพ็คนี่
งั้นวันนั้นนะ
งานวันอินเดียงานปีใหม่เป็นนั่นน่ะงาน
ดิบาวดีนั่นน่ะ
เดี๋ยวหม้อน้อยก็มี
เช่น เป็นกระทะเนี่ยกระทะพิซซ่า
หม้อดินก็มีนะ
ไหน จิ้มจุ่มอ่ะโอ้พญาจิ้มจุ่มถ้าจะเหมาะนี่ <laughs> หม้ออย่างหม้อนี่พญาจิ้มจุ่มถ้าจะเหมาะนี่ โอ้ หม้อไปเลยอย่างนี้นี่ เนี่ยไปแกงกำลังหม้อนะเจ๊
นี่อย่างจ๊ะ
หืม
ใช่อย่างจ๊ะ
ขนมครก
ใช่ นั่น
หืม ก็ย่าใส่ทานท่านนะ พูดก็เป็นซิมลิมทาวเวอร์แล้วเจ๊นั่น
ก็นี่คลายนี่ก็เป็นนั่นน่ะแล้วเนาะ
เออเนี่ยทำน้อยน้องจะซื้อเจี๊ยไปใส่ บ้านของด้วยกัน
อันนี้ใส่มันได้วัดแล้ว
ไม่ได้กะ ใส่ตะเกียบใส่ถ้วยอย่างนี้นะ
ต้องวัด ต้องพอตีเขาเนี่ยมันแกะน้อยแกะใหญ่
เนาะต้องพอกันเนาะ ต้องพอกันแล้วก็เขาวัดนะ
พอละวัดตีอัน ตีของบ้านตีท่านใส่กับจะได้เพราะมันน้อยตีอัน
เนี่ยอย่างก็ตีเป็นไส้หอมๆนะอย่างก็ยันยันนะมหายานนะ
กำมะยันกำยัน
เออกรรมยาน ตอนนี้เราอยู่ที่ Little India ฝั่งขายของอินเดียกัน โอ้เจ๊สแตนดาร์ดเนี่ย เจ๊โอ้นี่นมนี่รู้ใส่น้ำมันใช่อย่างนี้แต่แล้วน้องซื้อ นี่เขียนกาแฟ
ยกกันว่าที่ว่ามันนักนี่
ไหนพอละจุกพอละ ยกมาได้ มันเป็นกระทะอย่างอ๋อกระทะอย่างนี้
เล็ก
นักได้ว่ะ
โอ้นี่ไปหนวดขนมปังน้อง
โอ้เป็นสแตนเลสงาม เป็นจ้อนเป็นสแตนเลสเนี่ยงามเนาะ โอ้ เนี่ยใส่นมที่เขาอยากกาแฟนะเจ๊น้อง แต่แล้วเนาะของเท่าแกมาเนี่ย ใส่น้ำมันก็ได้
7 เหรียญ 50
7 เหรียญกับเจ๊แป้งแล้วนี่
อันนี้มีฝาเนี่ยอันนี้มีฝาอันนี้ตีเป็น
7 เหรียญ 50ตานมใส่กาแฟ ตีนม
มาเหมาะให้เขาใส่ผักดองผักอย่างนั้นเป็นอันเป็นอันเลย
ถ้าเนี่ยแต่หม้อน่ะเนาะ นี่ เป็นสแตนเลสเป็นถ้วยเป็นอย่างเนี้ย ล้างก็ง่ายด้วยเนาะ นี่ ล้างก็ง่ายด้วย นี่ห้างอย่างนี้
สอง
เข้าร้านสแตนเลส โอ้ เย็นแต่ว่า <laughs> เย็นเดินค่ะ โอ้ กระทะสวยๆ อุ้ย
ฟังกันเนาะ
ไหน
3 เหรียญแล้วนะไปซื้อตีนั่น ตีนั่นน่ะ 7 เหรียญว่ะ
ไหน
เนี่ย
นี่เท่าไหร่
ตีนั่นกาดน้อยอะนะ 7 เหรียญนี่ 2 เหรียญ 20 3 เหรียญ 20
อย่างเดียวกันก็ว่า
เออ
ก็ซื้อไปไว้ก็ได้ลูก ที่ขูดผลไม้ ขูดเปลือกผลไม้อะไร ร้านสแตนเลสตรง Little India นะคะ หม้ออะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ มันจะแตกตกแล้วเนี่ย โอ้ หม้อสแตนเลส สวยๆ เจ๊เนี่ย หม้อเนี่ยเอาไปแกงกำลังดีเลยเนี่ย สวยด้วยเนี่ย เนี่ย เอาไปใส่เวลา เอ๊ะ เนี่ยเป้
ขูดข้างนี้
น้องจะเอาไปอย่างหูก็ เวลาเขาลดความอ้วนเขาใส่อย่างเป็นอย่างเป็นอย่างนี่
ยังเอา
เดี๋ยวจะเอาสักอันก่อน 5 เหรียญ 50
เนี่ยขูดหอมขูดเนี่ย
แต่ก็ น้องจะเอาอันก่อน จะซื้อนี่ไปอันหนึ่ง มันเป็นส่วนเป็นส่วนสวยดี
ขูดเปล่านะ
เอ๊ะ มันจะเป็นสแตนเลสไหม
ขูดเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้ที่ขูดเนี่ยนะเนาะ
5 เหรียญ 50
เนาะ
โคโคนัทเนี่ย
เอานั่นมาใส่นี่นะ
ไหน
เปล่าสักครู่นี่ละ
ก็ได้ที่ขูดเปล่าที่เป็นนั่นน่ะเจ๊
เป็นง้องนั่นน่ะ
ที่เป็นที่ขูดเป็นเส้นเป็นเส้นนั่นน่ะ
อ๋อ
มันมีอยู่เนาะ
หน้าของเปิ้นก็มีเหรอ นี่มี
นี่มันจะเนี่ย
ที่อะไร โอ้ย หลายอย่างเลย ปอกผลไม้อะไรตรงนี้เยอะแยะเลย
ขนมมันเนาะ ขนมวงอะ
อ๋อ ขนมนั่นน่ะ ขนมอะไรนะ เรียกอะไรนะ นี่บีบมะนาวใช่ไหม ใช่ บีบมะนาว
โอ้ โตเนาะ
โอ้ เป็นโตนี่
4 เหรียญ
ฮะ เล็กๆ สวยๆ เนี่ยไปวัดนี่
เนาะ
ต่อไปเราซื้อ มาซื้อ ซื้อ
น้ำเนี่ยน้ำเค็ม
เปิ้นก็มีแล้วบ้านเปิ้น โอ้ ใค่ได้เนาะ
เนาะ มันน้อยดีเนาะ
เวลางานมีก๋านมีงานอย่างนะ
ต้มน้ำซุปอันนี้
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเจ๊ เฮาตัดสินใจ๋ซื้อนะ มันจะเป๋นอย่าง แต่มันหม้อมันจะได้ก่อนกะ ตั้งได้ก่อนกะ มันเปลี่ยนๆ น่ะ
อันนี้มันเป๋นหม้อของปุ่นรุ่นเขาโดยเฉพาะ ของบ้านเปิ้น บ้านเปิ้นใจ๊อย่างนี้
แต่มันจะจ้างตั้งได้ก่อนกะ มันงง ตั้งหม้อตั้งเต๋านั่นกะ
ของเฮามันได้อะ แต่มันของอันนั้นมันก็มี
แต่เฮาซื้อจี้ใส่ถ้าจะดี <laughs> แปลกๆเนาะ ปิ่นโต
เนี่ยซื้อในบ้านตะเคียนน้อง
แต่ถ้าซื้อก็ซื้ออี ไปวัด
นี่28นั่น25
เอานี่ดีกว่า
ว่าเนาะ
แกงเป็นอย่างกี้นี่หนึ่งต้องสอง
อันนี้แกงใส่ได้น้อยเดียวน้อยเดียวอันนี้
หนึ่ง ก็เอาไปวัดจะไปนักแต่ว่าเจ๊ไปทำบุญ ได้กี่อันน่ะพอน่ะ เข้าเนี่ย
อันนี้ก็มีนะ แกงน้ำพริกน้ำโค้งเนาะ เนี่ยสุริจะซื้ออันนี้กำซุปเนี่ย ซุป
ชื่อเถอะมันถึงได้ใจหมด
ของพี่ซื้อหั่นตีลูกอันโยโฮมาเตยจัสมินยังไม่ได้ใจอำเตียน่ะเป็นถุงจ้าน่ะ เป็นกระเป๋าจ้าน่ะ
อ๋อตีแต่แล้วน่ะ
เออ
ซื้อเหรอกะเจ๊
ซื้อแล้วเหรอ
นี่เป็นอย่างพวกนี้
งามเนาะ
เป็นหม้ออย่างพวกมันจะสแตนเลสก็ไม่ใช่สแตนเลสเนาะ
มันจะสแตนเลสเนาะแต่มัน
แต่เวลากินน้ำเย็นถ้าจะเย็นนี่ใส่แก้วเอ้เจ๊
เนี่ยเนาะ ของหัวมา
ไหน
เนี่ยเล็กเนี่ย
นี่เนี่ยขนมข้าวเหนียวของเปิ่นนะก้า อยู่ไหนนี่
วนๆกระทะวนไปเลย ที่ส่งกระทะที่ไหน
นะ นี่เป็นอะไรไม่รู้เนี่ยท้าวเวสสุวรรณ มาจ้าง ท้าวเวสสุวรรณโอของอินเดีย โอ้บ้านนี่งามเนาะ ใส่ผ้าเจ๊ใส่ผ้าสักองค์เนาะ ใส่ผ้าสักองค์แล้วเขากะนี่
สั่งไม่เก่าแบบนี้
ของเก่าเราเอามาเนี่ยนะ
อันนี้มันเป็นอย่างเนาะ
โอ้ถ้าจะช้อปปิ้งจะ
โอ้นี่ประตูยังวัดคนเดียวเลย
โอ้อันยังนี่ประตูยังนี่
แถวนี้พลังนักนะเมื่อคืนเดี๋ยวนี้อะไรก็ นี่ประตูยังวัด
งามงาม คนอินเดียนี่มันต้องชอบสีสันด้วยนะ โอ้มืด Sim Lim Square.
ไปเลย